โอ้ย วันนี้ต้องมีไปส่งสูตร มีส่งสูตร แล้วก็มีส่งตัวตัวกาแฟ อีกกี่ชุด กาแฟชุดนี้อีกยี่สิบกว่าชุดใช่ไหมโอเค ฉันจะได้ไปส่งจัดการรีบๆแพ็คเลยนะ แล้วก็ส่งสูตรอีกกี่เล่มวะเนี่ย ประมาณสิบกว่าเล่ม อ่ะ เดี๋ยว โอ้ยไม่ไหวตั้งแต่เช้าแล้ว ขอหน่อยเถอะ ดื่มหน่อยไม่ไหวละ อากาศก็ร้อน ขอดื่มกาแฟก่อนแล้วกัน ไม่ไหวไม่ไหว เติมความสดชื่นกับกาแฟหน่อย เออ กินมอคค่าหน่อย สดชื่น สดชื่น มา ลูกค้าสั่งอะไรอีกไหม โอเค เตรียมเลย จะได้ส่งให้เขาทัน เพราะว่าอะไรเข้าใจเขาอยู่บางคนเขารีบเปิดร้านไงแก บางคนเขารีบเปิดร้านเขา จะได้รีบส่งสูตรให้เขาด้วย อืม หอม ชื่นใจจริงๆ ชื่นใจมากเลย มีทั้งตัว Black Coffee แล้วก็ตัว Mocha Black Coffee ก็กาแฟดำ ดักจับแป้ง มีสารสกัดจากขมิ้น ขมิ้นชันบำรุงตับ มันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพอ่ะ อืม ส่วนตัวเนี้ยตัวมอคค่าที่ฉันกินเนี่ย ตัวเนี้ยมอคค่าเนี่ย เป็นโกโก้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีส่วนผสมโกโก้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ มีไขมันดีไปควบคุมไขมันเลว โคตรดีอ่ะ โอ้ยอร่อยมาก บำรุงสมอง มีลูทีน สารสกัดจากดอกดาวเรืองช่วยฟื้นฟูบำรุงสายตาด้วยเนี่ย ฉันอยู่กับหน้าจอตลอดไง เออ โอ้ยมันล้า มันล้าสายตาแล้วมากินตัวเนี้ย ปกติจะเป็นคนที่ ตาผ้ามัวบ่อยมาก พอมาเจอตัวนี้โอเคว่ะ สายตาดีขึ้นยอมรับเลย ยอมรับจริงๆ ยอมรับจริงๆ แล้วเขายังมีสารสกัดจากส้มแขก พวกแกอ้วนทั้งหลาย ไอ้อ้วนๆทั้งหลายเนี่ย กินมันเข้าไปมันช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันส่วนเกิน คุมหิว อืมแล้วจะหาว่าไม่บอก มีแรง ได้กินแล้วมีแรง มา อ่ะ คราวนี้ฉันก็เตรียมสอนนักเรียนละ เฮ้ย เตรียมสอน เตรียมสอน มีอะไรบ้างที่ฉันลืม ฉันนี่เป็นคนขี้ลืมสุดๆอ่ะ อืม เป็นคนที่ขี้ลืมจริงๆ อ่ะ โอเค มา พร้อมกันหรือยังพวกเธอ วันนี้ฉันมีอะไรดีๆจะมาบอก ใครที่ถามกับมาดามมาว่า มาดามคะหนูเห็นในคลิปมาดามคลิปหน้าร้านมาดามมาดามขายดีมากเลยแล้วส่วนใหญ่หนูเห็นมาดามชงแต่แบบถุงกระดาษนะคะจริงๆแล้วในในสมัยตอนที่มาดามทำหน้าร้านคือปัจจุบันมาดามไม่ได้ทำหน้าร้านแล้วนะคะมาดามทำธุรกิจส่วนตัวไปแล้วนะคะ ในสมัยนั้นอะ <laughs> สามปีที่แล้วอะที่มาดามทำทำร้านกาแฟเนี่ย เวลาที่มาดามถามลูกค้าว่าจะเอาแบบใส่ถุงหรือแบบใส่แก้วลูกค้าส่วนใหญ่บอกเอาใส่ถุงนะคะดังนั้นทุกคนก็เลยจะเห็นมาดามชงแต่ใส่ถุงใส่ถุงถูกไหมอ่าทีเนี้ยหลายคนก็เลยถามว่าหนูจะทำยังไงหนูอยากขายดีแบบมาดามจังเลยนะคะคลอดแล้วนะจ๊ะคลอดแล้วสำหรับหนังสือสูตรแบบถุงกระดาษอยากขายดีปั๊วปังมียอดขายแบบนี้มีแล้วค่ะรวบรวมไว้ในนี้หมดแล้วค่ะรวบรวมไว้ให้คุณแล้วนะคะนี่คือประสบการณ์ของมาดามทั้งหมดล้วนๆเลยนะคะมาดามไม่ได้ขายเฉพาะสูตรนะคะมาดามขายประสบการณ์ตัวเองด้วยและที่สำคัญคุณได้สูตรไปคุณมีมาดามเป็นที่ปรึกษาคุณมีกูรูผู้รู้ในเรื่องของถุงกระดาษแบบเนี้ยมาเป็นที่ปรึกษาให้คุณอ่ะเออมันดีขนาดไหนล่ะนี่คือทางลัดของคุณไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเองเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินคุณไปลองผิดลองถูกมาดามถามถามหน่อยคุณก็ต้องไปซื้อผงชงมาลองถ้ามันไม่ได้เรื่องคุณก็ต้องเททิ้งอยู่ดีถูกไหม ก็ซื้อทางลัดไปเลยสิคะนี่คือทางลัดของคุณนะคะคุณเอาไปคุณก็ชงตามเลยค่ะในสูตรบอกอะไรเอาใส่น้ำตาลเท่าไหร่กี่ช้อนใส่โอวัลตินกี่ช้อนใส่น้ำร้อนเท่าไหร่ ก็แค่ตักตามตวงตามง่ายแค่นี้ค่ะง่ายจริงๆนะคะเข้าสเต็ปชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลสูตรถุงกระดาษมีแล้วนะจ๊ะทุกคน ใครอยากได้สูตรถุงกระดาษสั่งมาดามได้ทักมาดามมาได้เลยนะคะทักไปที่เพจของมาดามแล้วก็ออก Facebook ได้นะคะมาตอนนี้ที่มีก็คือมีในส่วนของสูตรถุงกระดาษกับสูตรแก้วยี่สิบสองออนนะคะใครสนใจแบบไหนทักมาถามได้เลยทักมาปรึกษามาดามก่อนได้นะคะปรึกษากันได้นะคะอ่ะสูตรในวันนี้ที่มาดามจะพาทำก็สูตรถุงกระดาษนี่แหละนะคะสูตรถุงกระดาษที่มาดามขายได้เหมือนในคลิปที่คุณเห็นนี่แหละมาวันนี้จะพาทำไวท์มอลต์สูตรถุงกระดาษนะคะมีเพื่อนๆเธอขอสูตรนี้เข้ามาเดี๋ยวมาดามทำให้ดูนะเริ่มจากที่ตักน้ำตาลนะคะ ตักน้ำตาลไปที่สองช้อนโต๊ะครึ่งตักขึ้นมาค่ะตักขึ้นมาแล้วสะบัดค่ะหนึ่งช้อน ตักขึ้นมาแล้วสะบัดเป็นสองช้อนและอีกครึ่งช้อนหรือคุณจะใส่สามช้อนโต๊ะก็ได้ถ้าลูกค้าคุณชอบหวานนะคะแล้วก็ตัวโอวัลตินไวท์มอลต์ เนี่ยนะคะโอวัลตินไวท์มอลต์แบบนี้หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะใส่ตัวโอวัลตินไวท์มอลต์ลงไปสี่ช้อนชาพูนพูน สี่ช้อนชาพูนพูนใส่ลงไป อ่า เพื่อนที่เข้ามาใหม่นะคะมีหลายคนเข้ามาใหม่ติดตามมาดามใหม่ ช่องมาดามเปิ้ลนะคะเป็นช่องที่ไม่ใส่ครีมเทียมนะคะถ้าเพื่อนๆจะใส่เอามาปรับใช้ได้เลยคือคุณดูเป็นแนวทางอ่ะแล้วคุณก็เอาไปปรับใช้อย่าลืมนะคะสูตรทุกสูตรไม่มีคำว่าตายตัวและที่สำคัญไม่ได้หมายความว่าลูกค้าเราจะชอบสูตรเราเสมอไปดังนั้นเราจะต้องปรับใช้เอาคุณดูแล้วคุณเอาไปปรับใช้เอาให้เข้ากับลูกค้าคุณชอบกินยังไงนะคะจากนั้นใส่น้ำร้อนค่ะน้ำร้อนใส่ลงไปที่สองร้อยมิลลิลิตรค่ะ อ่ะ คุณก็คนให้เข้ากันเลย คนส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะคะใส่นมข้นนะคะนมข้นมาดามจะใส่ลงไปที่หนึ่งแก้วเป๊กคำว่าหนึ่งแก้วเป๊กหมายถึงอะไรนะคะขนาดแก้วเป๊กขนาดสี่สิบห้ามิลลิลิตร ให้ใส่เต็มแก้วนี้นะคะ เนี่ย ใส่เต็มแก้วเป๊กแบบนี้นะคะ เข้มข้นมันนัวมาดามบอกเลยสูตรมาดามอะ ลูกค้านี่แบบโอ้โหถ้าอยากกินแบบจัดเต็มมาร้านนี้นะคะ ร้านมาดามจะได้รับการพูดถึงแบบนี้เสมอใส่นมข้นจืดไปอีกหนึ่งแก้วเป๊กเหมือนกันนะคะ มา เนี่ยมันก็ได้เต็มแก้ว เห็นไหม ง่ายไหมพวกเธอโอ้ยเข้าสเต็ปชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลไงคะจัดมาถุงกระดาษเธอ ตักน้ำแข็งค่ะ ตักน้ำแข็งมาประมาณครึ่งถุงอะ เนี่ย ตักน้ำแข็งมาประมาณนี้นะคะ ก็ลองดูเอา มาดามจะราดนมจืดลงไปด้วยนะคะเพื่อความมันนัวจัดเต็มค่ะร้านดิฉันอะจัดเต็มอย่างนี้แหละ อ่ะ เตรียมมัดปากถุงได้เลย พร้อมเสิร์ฟ ถุงนี้จะขายสามสิบห้าได้นะคะสำหรับถุงนี้โอวัลตินไวท์มอลต์ถุงนี้นะคะมาเรียบร้อยกันไปสำหรับสูตรไวท์มอลต์สูตรถุงกระดาษ ฉันจะได้รีวิวให้พวกเธอดู สูตรของฉันน่ะมันเลิศยังไงชิม มาดามบอกได้เลยอ่ะ ก็เพราะอย่างนี้ไงมาดามถึงขายดีเหมือนในคลิปที่คุณเห็นน่ะเพราะอะไรเพราะมาดามใส่แบบจัดเต็มแล้วสูตรที่มาดามเรียนมา มันเป็นสูตรที่เข้มข้นมากครูที่เขาสอนมาดามคนนี้คือสอนให้มาดามใส่แบบจัดเต็มและใช้วัตถุดิบอย่างดีด้วยนะคะมันจะขายไม่ได้ได้ยังไงในเมื่อมาดามใส่แบบโคตรเข้มข้นอ่ะสนใจสั่งมาเลยทักมาได้เลยนะเรียบร้อยนะคะสำหรับสูตรถุงกระดาษแบบนี้นะคะโอวัลตินไวท์มอลต์นะคะ สนใจลองเอาไปปรับใช้ดูคุณจะลดหวานเพิ่มหวานได้เลยไม่มีปัญหานะคะหรือถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกาแฟสำเร็จรูปแบบนี้ทักมาดามได้นะคะทักมาดามมาได้โอเค อี พี นี้เรียบร้อยนะคะ อี พี หน้ามาเจอกันมาลุ้นว่ามาดามจะพาเพื่อนๆทำอะไรนะวันนี้ลาไปก่อนนะพวกเธอ บายกินกาแฟเสร็จแล้วฉันจะได้ไปส่งสูตรให้เพื่อนเธออีก โอ้ยสดชื่นจริงๆไปละไปส่งสูตรก่อนพวกเธอ